สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับส้มหรือครูส้มในช่อง Rasita Beauty Official นะคะนี้นะคะ ใครมีปัญหาในเรื่องของผิวไม่อิ่มฟู ไม่ฉ่ำขาดน้ำ ผิวแห้งกร้านและดูหย่อนคล้อยก่อนวัย ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยเริ่มมาให้เห็นชัดนะคะ เวลาที่เราส่องกระจก หรือรู้สึกว่าทำไมเรายิ่งบำรุงผิว แต่ผิวเราทำไมไม่อิ่ม ไม่ฟู ไม่ฉ่ำเหมือนเมื่อก่อนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยมันคล้อย มันแก่ก่อนวัยนะคะ ครีมที่ใช้อยู่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ อยากหาครีมหรือสกินแคร์นะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างตรงจุด ถ้าใครเจอปัญหานี้อยู่นะคะส้มจะบอกว่าส้มก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะทุกคน พอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะทุกคนในแต่ละปีส้มรู้สึกว่าร่างกายเราอะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบว่า ก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผิว ความแห้งกร้านริ้วรอยเล็กๆ กระฝ้ามาหมดเลยทุกคนพอเมื่อเราอายุมากขึ้นอะคอลลาเจนใต้ชั้นผิวเรามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ส่วนตัวส้มเองเนี่ยส้มใช้การนวดหน้าหรือการทำทรีทเมนต์นะคะ ในการดูแลตัวเองเป็นประจำอยู่แล้ว ส้มก็อยากหาสกินแคร์อยากหาครีมที่มันเหมาะกับช่วงวัย แล้วก็เหมาะกับปัญหาที่เรามีมาใช้อะนะคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าทุกอย่างมันต้องไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าเราจะนวดหน้าอย่างเดียวทำทรีทเมนต์อย่างเดียวเนาะ พอช่วงวัยมันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็ต้องมีการปรับเพิ่มเข้าไป ส้มก็เลยได้ไปลองเซรั่มตัวหนึ่งค่ะทุกคน คือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้นะคะ ซึ่งส้มเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะคะ ทั้งโฆษณาทั้งคนรีวิวผ่านตามาบ้างแล้วเพราะคนรีวิวเยอะมากจนส้มแบบอยากลอง ก็เลยได้เซรั่มกระปุกแดงตัวนี้มาลองสักพักหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เซรั่มหรือครีมกระปุกแดงที่ส้มพูดถึงนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน นี่ตัวนี้นะคะ Trylagina Age Defying Collagen Serum ค่ะทุกคนนี่คือตัวนี้นะคะที่ส้มกำลังจะพูดถึง คือเป็นครีมของ Trylagina นั่นแหละค่ะทุกคน เชื่อว่าพูดถึงชื่อนี้ทุกคนอาจจะคุ้นหูแล้วก็เคยเห็นมาบ้างแล้ว บางคนอาจจะเคยใช้แล้วด้วยนะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ของเขานะคะ ซึ่งเขาพัฒนามาจากสูตรเดิมนะ สูตรนี้เป็นสูตร 12x นั่นเองนะคะ เห็นเขารีวิวกันว่าเป็นครีมหน้าเด็กสูตรโกงอายุนะคะ ทุกคนส้มก็เลยแบบว่าจัดมาลองเลยนะคะ ลองได้สักพักหนึ่งก็เลยเอามารีวิวนั่นแหละ ทีเนี้ยสิ่งแรกที่ส้มชอบเขาเลยนะคะ ก็คือเนื้อครีมค่ะ คือจะบอกว่าเนื้อครีมอ่ะเป็นอะไรที่แบบให้ทุกคนดูเลย อันนี้นะ เนี่ยเนื้อครีมมันจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นสีขาวๆแบบนวลๆใสๆนะคะ เนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เนื้อครีมค่อนข้างที่จะเข้มข้นแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะทุกคน และเขาจะมีกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งเป็นกลิ่นหอมแบบผู้ดีมากเวลาเราทาที่ผิวอ่ะมันก็จะได้กลิ่นเนี้ยอ่อนๆนะคะ ก็คือรู้สึกว่าได้กลิ่นแล้วมันดูเป็นกลิ่นที่หอม แล้วก็ผ่อนคลายและเป็นกลิ่นแบบผู้ดีมากๆเลยนะคะ ตัว Trylagina สูตรใหม่ 12x เนี่ยนะคะเขาโดดเด่นในเรื่องของสารบำรุงค่ะ เรามาดูกันว่าเขาใส่สารบำรุงอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ จริงๆส้มก็หาข้อมูลก่อนใช้มาเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนที่จะไปใช้ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอสารบำรุงตัวแรกนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวส้มขึ้นไว้ให้ สารบำรุงตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิวค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเปล่งปลั่งเปล่งประกายนะคะ ต่อมาสารบำรุงพิเศษตัวที่ 2 ค่ะ ก็คือสารบำรุงตัวนี้นั่นเองนะคะสารบำรุงพิเศษตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ การเติมความชุ่มชื้นของเขานะคะ นอกจากจะเติมเข้าไป ก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการล็อกความชุ่มชื้น เพื่อให้ความชุ่มชื้นเนี่ยอยู่ใต้ชั้นผิวของเราได้อย่างยาวนาน อีกทั้งนะคะ สารบำรุงพิเศษตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันผิวค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีเกราะป้องกันผิวจากมลภาวะหรือมลพิษนะ หรือฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะทุกคนต่อมาสารบำรุงพิเศษตัวที่ 3 ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำปรับผิวให้สม่ำเสมอ ซึ่งพิเศษกว่านั้นก็คือสารบำรุงตัวนี้ค่ะ เป็นสารบำรุงตัวเดียวกับที่ครีมหรือเซรั่มแบรนด์ high-end ต่างๆ ใช้กันด้วยนะคะ สารสกัดพิเศษตัวต่อไปไม่มีใครไม่รู้จักสารสกัดตัวนี้นะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ในเซรั่มกระปุกแดง Trylagina 12X นะคะ มีคอลลาเจนทั้งหมด 5 ชนิดค่ะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการคงความอ่อนเยาว์และลดริ้วรอยโดยเฉพาะเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ชนิดของคอลลาเจนนะคะ ที่ค้นพบเนี่ยมีอยู่ 28 ชนิด แล้วก็จะมี 5 ชนิดหลักๆนะคะ ที่ร่างกายเราสามารถนำเอาไปใช้ได้นะคะ 5 ชนิดหรือ 5 type นั้นนะคะ อยู่ในเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้ค่ะทุกคน เรียกได้ว่ากระปุกนี้นะคะ เป็นแหล่งรวมคอลลาเจนที่ผิวเราตามหาเลย เห็นสารสกัดจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่าเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้นะคะปราศจากสารอันตรายทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอ่อนโยนต่อผิวนะคะ จากที่ส้มใช้มาสักพักหนึ่งสิ่งที่ส้มได้ก่อน อันนี้รีวิวตามความรู้สึกและผลลัพธ์ที่ตัวเองได้นะ ก็คือสิ่งแรกเลยที่รู้สึกแล้วก็เห็นผลลัพธ์นั่นก็คือในเรื่องของผิวมันอิ่ม อิ่มในนะที่นี้คือผิวมันฟูขึ้นนะคะ1ระดับ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื้นขึ้น มันรู้สึกเหมือนมันมีน้ำอะอยู่ใต้ชั้นผิว รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น ส่วนในเรื่องของความกระจ่างใส ส่วนในเรื่องของความกระจ่างใสอย่างเงี้ยค่ะส้มยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้ไปอีกสักระยะหนึ่ง และที่ส้มสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งหลังจากใช้มาสักพักหนึ่งนะคะทุกคนส้มรู้สึกว่าไอตัวริ้วรอยเล็กๆ ตรงหน้าผากอะมันดูตื้นทุกคนถ้าใครติดตามส้มจะรู้ว่าส้มมีเส้นตรงคอตรงนี้มันจะลึกใช่ไหม แต่ทีเนี้ยส้มก็รู้สึกว่ามันดูแบบดูดีขึ้นอะไม่ได้แบบหายไปเพราะว่ามันลึกแบบลึกอย่างนี้เลยเห็นปะแต่มันดูดีขึ้นแล้วผิวตรงคอพอมันไม่แห้งอะมันก็เลยจะไม่มีรอยเล็กๆแบบเยอะๆเกิดใหม่อันนี้ส้ม happy นะเพราะว่ารู้สึกว่าตรงคอทาคออะไรมันดูกระชับดีนะคะและอีกอย่างหนึ่งนอกจากการอิ่มฟูริ้วรอยเล็กๆดูจางส้มรู้สึกว่าผิวกระชับนะแบบมันกระชับมันแน่นขึ้นมันมีความยืดหยุ่นด้วยแล้วแบบมันกระชับด้วยอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจแต่ว่าในเรื่องอื่นๆถ้าใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งอะส้มว่าอาจจะเห็นผลได้มากกว่านี้นะคะก็ถือว่าประทับใจแล้วก็พอใจเป็นอย่างมากนะคะ ส้มมีเคล็ดลับในการใช้นอกจากการทาปกติแล้วอะโดยทั่วไปโดยปกตินะถ้าส้มใช้ครีมที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการ anti aging หรือมีคุณสมบัติในเรื่องของการกระชับผิวอะไรพวกนี้เนาะ ส้มจะใช้วิธีการนวดกระชับรวมด้วยส้มเลยได้คิดค้นเทคนิคการนวดกระชับหน้าด้วย Trylagina 12X เซรั่มกระปุกแดงตัวนี้ค่ะ ให้หน้ายกผิวเด็กคูณ 2 มาฝากทุกคนกันค่ะส้มเรียกเทคนิคนี้ว่า 12 จุดนวดยกหน้าด้วย Trylagina 12X เป็นการนวดหน้าขณะทาครีมโดยการเน้นนวด 12 จุดที่จะทำให้หน้ายกกระชับดูอ่อนเยาว์แบบง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะไปดูกันเลย
เริ่มต้นด้วยการทาครีมนะคะ ทาครีมให้ทั่วบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอเลยค่ะ ทาให้มากกว่าที่เราใช้ทาทุกวันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะนวดกัน วันนี้เราใช้ Trylagina 12X ในการนวดนะคะ จุดนวดยกหน้าจุดที่ 1 เริ่มจากข้างลำคอค่ะ ใช้ข้อนิ้วของเรารูดขึ้นแบบนี้ จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนนะคะ ที่ 1 หรือ 1 จุด เราจะนวดซ้ำกันประมาณ 12 ครั้งค่ะ ต่อมาจุดที่ 2 นะคะ ใช้ข้อนิ้วและใช้บริเวณนี้นะคะ เราจะใช้บริเวณนี้รูดเหนียงค่ะ เก็บเหนียง ยกเหนียง กระชับกล้ามเนื้อใต้คาง รูดจากซ้ายไปขวานะคะ แบบนี้ใช้การนวดแบบนี้ 12 ครั้งต่อจุดนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะ หากเราอยากให้มันดูง่ายขึ้นเราอาจจะเอียงหน้าช่วยด้วยได้นะคะ ต่อมาจุดที่ 3 นะคะ บริเวณร่องน้ำหมากไล่ขึ้นไปบริเวณร่องแก้มนะคะ ต่อกันเลย รูดแบบนี้ใช้ 2 นิ้วรูดขึ้นไปกดน้ำหนักเล็กน้อยนะคะ แก้ร่องแก้มร่องน้ำหมากลึกนะคะ ใครมีบริเวณนี้ก็เน้นจุดนี้และท่านี้ได้เลย 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ รูดเก็บกรอบหน้ายกหน้าวีกันสักนิดหนึ่งนะคะ ใช้บริเวณข้อนิ้วของเรานะ ทำมือแบบที่ส้มทำเลย รูดจากคางไปจนถึงหน้าใบหูแบบนี้นะคะ จุดนี้เรานวดกันรูดแบบนี้ 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ มานะคะ บริเวณหน้าแก้ม ยกแก้มห้อยแก้มย้อยกันสักเล็กน้อยนะคะ ใช้ข้อนิ้วนะคะ วางตรงๆลงไปให้บริเวณข้อนิ้วแนบกับใบหน้า รูดจากบริเวณหน้าแก้ม ยกขึ้นไปที่ขมับแบบนี้นะคะ รูดกดน้ำหนักเล็กน้อยนะคะ 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ ทำมือเป็นตะขอแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้งอแบบนี้เป็นรูปตะขอนะคะ วางบริเวณใต้ตาชิดจมูกนะคะ แล้วลากไปจนถึงหางคิ้วด้านบน ลูดแบบนี้ ลากไปแบบนี้ 12 ครั้งนะคะ ใครที่มีถุงใต้ตา หรือว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยค่อนข้างจะดูห้อยๆนะคะ มีรอยยับใต้ตาให้เน้นท่านี้ได้เลยค่ะ 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาคือจุดที่ 7 นะคะ ก็คือบริเวณขมับนะคะ ใช้บริเวณข้อนิ้วลูดขึ้นตรงๆแบบนี้ไปจนถึงหางคิ้ว ประมาณ 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกัน หางตาตกริ้วรอยตีนกาอยากยกตาท่านี้ได้เลยค่ะ ต่อมาจุดที่ 8 บริเวณนี้นะคะ บริเวณหนังตาด้านบนของเรา ใครที่หนังตาตกหนังตาเหี่ยวจัดท่านี้ไปเลย ใช้ 2 นิ้วนะคะ วางมือแบบนี้ แล้วนวดไถเป็นวงรีลักษณะไถเข้าแล้วยกขึ้นนะคะ ประมาณ 12 ครั้ง อาจจะวางมือนิ้วโป้งช่วยส่งน้ำหนักแบบนี้ ทำท่าแบบที่ครูทำก็ได้นะคะ ลูดเข้าแล้ว คลึงออกแบบนี้เห็นไหมคะ เวลาเรายกขึ้นให้เน้นน้ำหนักนะคะ ทำสักประมาณ 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาจุดที่ 9 ใช้ฝ่ามือนะคะ รูดบริเวณหน้าผาก บริเวณหน้าผากเราจะแบ่งเป็น 3 จุดนะคะ จุดที่ 9 จะเป็นคิ้วซ้าย จุดที่ 10 จะเป็นคิ้วขวา แล้วจุดที่ 11 คือบริเวณตรงกลางค่ะ ทีนี้เราจะลูดตรงๆขึ้นไปจนถึงไรผมแบบนี้นะคะ ที่หนึ่งประมาณ 12 ครั้งอีกเช่นเดียวกันนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้คิ้วของเราเนี่ยไม่ตกง่ายแล้วดูยกสูงขึ้นนะคะ อีกทั้งก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยบริเวณหน้าผากและระหว่างคิ้วนะคะ ทำให้ดูตื้นขึ้นด้วยค่ะ จุดที่ 12 นะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ ด้านหนึ่งกดลงไปก่อน แล้วเอาอีกมือนึงนะคะ วางทับแบบนี้เพื่อส่งน้ำหนักและทำให้มือเรามีน้ำหนักที่ดีขึ้น ลูดจากบริเวณคางนะคะ ไปจนถึงขมับแบบนี้นะคะ รูดไปเลยทั้งหมด 12 ครั้งนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลิฟต์หน้านะคะ บริเวณใบหน้าของเราทั้งหมดเลย ขอบหน้าข้างๆนะคะ ใครอยากแบบหน้าวี หน้าดูแบบลิฟต์ขึ้นก็เน้นท่านี้ได้เลยค่ะ
อ่ะทุกคนดู หน้าที่เราลิฟต์ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ทุกคนดูฝั่งนี้ อีกข้างหนึ่งค่ะ นี่นะขอบหน้าค้างไล่มาไล่มาจนถึงคิ้วแล้วยกถึงเนี่ยไปผมเห็นไหมคะโอเค แค่นี้ดู ผิวทุกคนดูผิว ผิวเด็กมาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนใครอยากมีหน้ายกผิวเด็กแบบคูณ2อย่าลืมไปนวดตามแล้วก็ใช้ตามดูนะคะทำได้ทุกวันนะคะทุกคนเลือกเวลาที่เราสะดวกได้เลยเช้าหรือว่าเย็นก็ได้ค่ะแต่ถ้าให้ส้มแนะนำนะคะส้มแนะนำเป็นช่วงเย็นจะเหมาะที่สุดนะหลังจากทำเสร็จเนี่ยเราก็จะได้พักผ่อนตื่นเช้ามาจะได้ไม่ต้องรีบค่ะส่วนใครที่อยากลองใช้ Trylagina 12X Serum กระปุกแดงตัวนี้นะคะก็ไปสั่งซื้อตามช่องทางที่ส้มขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าชอบใช่อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ subscribe วันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะคะวันนี้ส้มลาไปแล้วสวัสดีค่ะ